สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ SimaAa วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคพื้นฐานนะครับ ในการเล่นของฝั่งบุก และก็ฝั่งป้องกันนะครับ ของเกม Area F ทู ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ เทคนิคทั้งหมดนี้นะครับที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆ จากประสบการณ์ของผมทั้งหมดเลยนะครับ เทคนิคฝ่ายบุกนะครับ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับ การใส่หูฟังในการเล่นเกมนะครับ การใส่หูฟังในการเล่นนะครับ จะช่วยให้เราได้ยินเสียงศัตรูได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเท้า เสียงปืน หรือเสียงต่างๆ ที่เกิดจากศัตรูเราก็สามารถได้ยินเสียงชัดขึ้นครับ หูฟังที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับ เป็นหูฟังที่สามารถแยกเสียงได้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเทียบกับหูฟังเกรดต่ำๆนะครับ การที่เราใส่หูฟังเล่นนะครับ ก็จะทำให้เราคาดเดาตำแหน่งที่ศัตรูอยู่ได้ครับ ข้อที่สองนะครับ การยิงกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สอดแนมของฝ่ายป้องกันครับ แผนที่แต่ละแผนที่เนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ ตามตำแหน่งต่างๆ การยิงกล้องวงจรปิดนะครับ จะทำให้ศัตรูไม่สามารถทราบตำแหน่งของเราได้นะครับ ตัวกล้องวงจรปิดนั้นนะครับ จะซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ ภายในอาคารและนอกอาคารครับ ถ้าเจอกล้องวงจรปิดผมขอแนะนำให้คุณยิงทิ้งทันทีเลยครับ เพราะศัตรูจะไม่สามารถสอดแนมเราได้นั่นเองครับ ข้อที่สามนะครับ การใช้ ยู เอ วี หรือจะเรียกง่ายๆว่า การใช้โดรนก็ได้ครับ โดรนมีความสามารถนั่นก็คือเราสามารถบังคับโดรนเข้าไปสอดแนมจุดต่างๆ และยังบอกตำแหน่งของศัตรูได้อีกด้วยครับ ก่อนที่เราจะบุกเข้าไปนะครับ ผมขอแนะนำให้เราใช้โดรนเข้าไปสอดแนมเสียก่อนนะครับ ถ้าพื้นที่ตรงนั้นนะครับปลอดภัยแล้วเราค่อยบุกไปนะครับ มันจะช่วยให้เราเซฟมากขึ้นนะครับ ถ้ากรณีเราบุกเข้าไปโดยที่ไม่ได้ใช้โดรน เราอาจจะไปเจอศัตรูดักซุ่มยิงอยู่ก็เป็นได้ครับ หรืออาจจะมีกับดักบางอย่างที่ศัตรูเตรียมรอไว้ก็มี ถ้าเกิดเราบุกเข้าไปเราอาจจะตายได้ง่ายๆเลยครับ แต่นำโดรนเข้าไปเช็คก่อน ก็จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ การยิงผ่านช่อง ยู เอ วี หรือว่าช่องโดรน เพื่อนๆอาจจะเคยสังเกตนะครับ ว่าแผนที่แต่ละแผนที่เนี่ยจะมีช่องเล็กๆ ที่โดรนเราเนี่ยสามารถผ่านช่องนั้นได้ครับ บางครั้งเราสามารถยิงศัตรูจากช่องนั้นได้ครับ เพราะผู้เล่นส่วนมากนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับช่องโดรนนั้นเท่าไหร่ แต่หารู้ไหมว่านะครับ ช่องนั้นเราสามารถยิงสังหารศัตรูได้ง่ายๆกันเลยทีเดียวครับ ลักษณะการเห็นเราจะเห็นแค่ขาศัตรูนะครับ หรือว่าเห็นศัตรูนอนอยู่ เราจะเห็นส่วนเล็กนิดเดียวนะครับ แต่เราสามารถยิงปืนลอดผ่านช่องนั้นได้ครับ สามารถสังหารศัตรูได้เลยครับ ข้อที่ห้า การเอียงตัวยิงครับ เทคนิคนี้ถือว่าเป็นเทคนิคใช้งานจริงแล้วเห็นผลง่ายที่สุดครับ การเอียงตัวยิงนะครับจะทำให้เราเปิดเผยตำแหน่งของตัวเราน้อยลงครับ ถ้าเทียบกับการยิงเล็งยิงปกตินะครับ เพราะเราจะต้องขยับตัวละครของเรานะครับ ออกจากจุดกำบังหรือจุดต่างๆ เพื่อไปยิงศัตรู จึงทำให้ศัตรูนั้นเห็นเราได้อย่างชัดเจนครับ แต่ถ้าเกิดใช้เทคนิคการเอียงตัวยิงนะครับ จะทำให้ศัตรูเห็นตัวละครของเราแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะโผล่มาแค่ปลายปืนหรือกระบอกปืนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ศัตรูไม่ทันได้สังเกต ต่อมาข้อที่หกครับ การนอนยิงนะครับ การนอนเล็ง เทคนิคนี้นะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่ช่วยให้เรานะครับ มีโอกาสสังหารศัตรูได้มากกว่าปกติครับ เพราะเวลานอนจะทำให้ศัตรูไม่ทันได้สังเกต บนพื้นนะครับ จึงทำให้เราสามารถสังหารศัตรูได้ง่ายๆครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมอาจจะนอนซุ่มเล็งอยู่จุดๆหนึ่งนะครับ แล้วตอนนั้นศัตรูกำลังเดินผ่านมากำลังลาดตระเวนอยู่ ซึ่งศัตรูส่วนมากนะครับที่ผมเล่น ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมองพื้นเท่าไหร่นะครับ จะเป็นการมองแนวระนาบสายตามากกว่า มองซ้ายมองขวา อาจจะมองบนเล็กน้อยนะครับ ส่วนมากจะไม่มีใครมองมาที่พื้นเท่าไหร่ ก็คือมองต่ำ ก้มต่ำลงมาจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เราสามารถใช้จุดนี้หรือเทคนิคนี้ในการสังหารศัตรูได้นะครับ ก็คือนอนเล็งรอ รอศัตรูเดินผ่าน เราสามารถยิงศัตรูได้ง่ายๆเลยครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ อย่าเคลื่อนที่บ่อยๆนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ การเคลื่อนที่บ่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงที่จะทำให้เพื่อนๆ ถูกสังหารง่ายๆได้เลยครับ เพราะทุกครั้งที่ตัวละครเราขยับหรือเคลื่อนที่จะเกิดเสียงขึ้นนะครับ และเสียงที่จะเกิดนั้นจะทำให้ศัตรูคาดเดาตำแหน่งและทิศทางของเพื่อนๆได้ครับ ทุกครั้งที่เพื่อนๆเคลื่อนที่หรือกำลังวิ่งไปไหนนะครับ เราจะต้องมองซ้ายมองขวาเพื่อสอดส่องศัตรูนะครับ เพราะการเคลื่อนที่ของเรานะครับจะเกิดเสียงดังมากๆ ทำให้ศัตรูได้ยินเสียงได้ง่ายๆเลยครับ ต่อมาข้อที่แปดนะครับ การบุกจากที่สูงครับ แผนที่บางแผนที่นะครับ เราไม่สามารถบุกเข้าไปตรงๆได้นะครับ เพราะอาจจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับ เราจึงใช้วิธีการบุกจากที่สูงนะครับ เช่น ห้องหลักที่เราจะบุกเข้าไปนะครับ อยู่ชั้นที่หนึ่ง ให้ฝ่ายบุกเนี่ยขึ้นไปบุกชั้นที่สองครับ เพราะการบุกขึ้นชั้นที่สองเนี่ยอาจจะทำให้เราบุกได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดเราบุกจากชั้นแรกใช่ไหมครับ เราต้องบุกไปซึ่งซึ่งหน้าอาจจะเจอศัตรูดักเล็งยิงอยู่ก็เป็นได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราบุกเข้าไปชั้นที่สองเพื่อที่จะบุกแล้วก็ทยอยลงมาชั้นที่หนึ่งเราก็อาจจะสามารถชนะได้ครับ เทคนิคการบุกจากที่สูงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายสถานการณ์มากครับ ต่อมาข้อที่เก้าครับ การเจาะรูเพื่อยิงศัตรูนะครับ บางสถานการณ์นะครับ เราสามารถเจาะรูบนพื้นไม้หรือกำแพงไม้ หรือจุดต่างๆที่เราสามารถเจาะรูได้ครับ โดยการเจาะรูแล้วก็รอยิงศัตรูที่ผ่านเข้ามาตรงช่องนั้นครับ รูนี้จะเป็นรูเล็กหรือรูใหญ่ หรือจะเจาะรูขนาดไหนเราสามารถกำหนดเองได้เลยครับ ยิ่งเราเจาะรูที่รูใหญ่มาก ศัตรูก็สามารถมองผ่านมาช่องนั้นได้ แต่ในกรณีที่เราเจาะรูเล็ก รูเล็กนิดเดียวศัตรูไม่ทันสังเกต เราสามารถสังหารศัตรูจากช่องนั้นได้ครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่สิบครับ การสื่อสารกับเพื่อนในทีมครับ การสื่อสารกับเพื่อนในทีมนะครับ จะทำให้เรามีโอกาสชนะศัตรูได้มากกว่าปกติครับ เพราะการสื่อสารเราสามารถบอกตำแหน่งศัตรูหรือสิ่งต่างๆ ให้กับเพื่อนร่วมทีมเรารับรู้ได้ครับ แล้วจากนั้นเพื่อนร่วมทีมเราอาจจะช่วยยิง หรือช่วยสิ่งต่างๆที่เราบอกกับเพื่อนร่วมทีมไปครับ ถ้าเทียบกับการเล่นคนเดียวนะครับ เราไม่สามารถบอกใครได้เลยว่าศัตรูอยู่ด้านไหน เราจำเป็นจะต้องเล่นอยู่คนเดียวนะครับ แต่การเล่นเป็นทีมนะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสชนะศัตรูฝั่งนู้นได้มากกว่าปกติครับ ต่อไปเป็นเทคนิคฝ่ายป้องกันครับ เทคนิคฝ่ายป้องกันนะครับ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อครับ เรามาที่ข้อแรกนะครับ ข้อแรกก็จะเหมือนกับฝ่ายบุกนะครับ การใส่หูฟังในการเล่นนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ขออธิบายอะไรมากแล้วเนาะ เพราะว่าผมได้อธิบายไว้ของฝั่งบุกแล้ว ก็การใส่หูฟังจะทำให้เราได้ยินเสียงศัตรูชัดขึ้นครับ ต่อไปข้อที่สองครับ การใช้กล้องวงจรปิดเพื่อดูศัตรูครับ กล้องวงจรปิดถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ฝ่ายป้องกันเนี่ยมีไว้ใช้งานครับ โดยการใช้เช็คสถานการณ์นะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆภายในแผนที่นะครับ ในกรณีที่ฝ่ายบุกนะครับกำลังบุกเข้ามาในบริเวณที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ ฝ่ายป้องกันก็จะทราบทันทีเลยว่ามีศัตรูบุกเข้ามาอยู่นะครับ กล้องวงจรปิดถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ฝ่ายป้องกันเนี่ยมีใช้งานที่ดีสุดๆเลยนะครับ เพราะเราสามารถรู้ได้ได้ว่าศัตรูจะบุกไปทางไหน โดยการดูจากกล้องวงจรปิดนะครับ แต่ข้อเสียของกล้องวงจรปิดนั้นศัตรูสามารถยิงทิ้งได้ครับ แต่บางครั้งนะครับศัตรูทั่วไปอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องกล้องวงจรปิดนะครับ เราสามารถใช้กล้องวงจรปิดเนี่ยคาดเดาทิศทางของศัตรูที่กำลังจะบุกมาได้ครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ การทำลาย ยู เอ วี ศัตรูครับ หรือว่าการทำลายโดรนศัตรูนั่นเอง เพราะว่าโดรนเนี่ยสามารถบอกตำแหน่งของเพื่อนๆให้กับศัตรูทราบได้ครับ การทำลายโดรนจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดที่จะให้ศัตรูไม่สามารถรู้ตำแหน่งเราได้นะครับ ว่าเราอยู่จุดไหน หรือเราวางกับดักอะไรไว้อยู่นะครับ เมื่อเรายิงโดรนทิ้งศัตรูก็ไม่สามารถทราบตำแหน่งของเราได้ครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ก็จะเหมือนกับการบุกครับ การเอียงตัวยิงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ การเอียงตัวยิงก็จะทำให้เรามีโอกาสโดนศัตรูยิงน้อยลงนะครับ เพราะการเอียงตัวยิงนะครับ จะทำให้จะทำให้เราโผล่ไปแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ก็จะเหมือนกับฝ่ายบุกเช่นกันครับ การนอนยิงและการนอนเล็งครับ เทคนิคนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ดีเลยนะครับ สามารถนำไปใช้กันได้ครับ ต่อไปข้อที่หกครับ อย่าเคลื่อนที่บ่อยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ข้อนี้ก็จะเหมือนกับข้อฝั่งบุกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องเคลื่อนที่มากนะครับ ทุกการเคลื่อนที่ของเราจะทำให้ศัตรูได้ยินเสียงนะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไว้ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ การดักเกิดครับ เทคนิคนี้นะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่มีความเสี่ยงสูงพอสมควรครับ เพราะเราจะต้องทุบหน้าต่างเป็นช่องเล็กๆ หรือจะทุบทั้งบานก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัด เพื่อที่จะคอยดักซุ่มรอยิงศัตรูนะครับ ที่กำลังจะเดินเข้ามาในวิถีกระสุนของเรานะครับ เทคนิคนี้นะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ดีพอสมควรนะครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับ เราอาจจะยิงศัตรูได้หรือศัตรูอาจจะยิงเราได้ อันนี้ก็ต้องขึ้นกับทักษะแต่ละคนนะครับ ลองไปฝึกกันดูครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ หมั่นเช็คประตูหน้าต่างเพดานอยู่ตลอดเวลาครับ การเช็คจุดต่างๆนะครับ หรือการคอยระวังตัวตลอดนะครับ จะทำให้เรามีโอกาสที่จะสู้ศัตรูฝั่งนู้นได้ครับ เพราะเราจะสามารถรู้ได้ว่าศัตรูจะบุกมาทางไหน แล้วเราก็จะสามารถรับมือได้ครับ เทคนิคนี้นะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่สำคัญนะครับ ของการเล่นฝั่งป้องกันนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่าศัตรูเนี่ยจะบุกมาฝั่งไหนนะครับ การที่เราหมั่นเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะทำให้เรารู้การเคลื่อนไหวของศัตรูครับ แล้วสามารถรับมือได้ครับ ต่อไปข้อที่เก้าครับผม การอ้อมหลังไปยิงศัตรูนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ศัตรูเนี่ยจะบุกเข้ามาทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยอ้อมหลังไปยิงศัตรูครับ การอ้อมหลังไปยิงศัตรูได้นั้นก็มีความเสี่ยงพอสมควรครับ เพราะศัตรูอาจจะมีการซุ่มรออยู่แล้วก็เป็นได้ครับ การอ้อมไปยิงหลังก็เป็นเทคนิคที่ใช้ได้ดีพอสมควรครับ ในกรณีที่ศัตรูบุกเข้ามานะครับ เราก็สามารถใช้เทคนิคอ้อมเนี่ยไปยิงหลังศัตรูได้ครับ ก็อาจจะทำให้ทีมเนี่ยคว้าชัยชนะมาได้เลยทีเดียวครับ ต่อไปข้อที่สิบครับ การเจาะรูเพื่อยิงศัตรู เทคนิคนี้ก็จะเหมือนกับการบุกนะครับ เพราะเราสามารถเจาะรูแล้วก็ยิงศัตรูจากช่องนั้นได้ครับ เทคนิคนี้ก็สามารถนำไปฝึกกันได้ครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ การสื่อสารกับเพื่อนในทีมนะครับ หรือการเล่นกับเพื่อน การเล่นกับเพื่อนอย่างที่บอกนะครับ จะทำให้เรามีโอกาสสูงนะครับ ในการที่จะชนะเกมเกมหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดเรามีการสื่อสาร มีการบอกเพื่อนนะครับ ว่าศัตรูอยู่ด้านไหน ว่าศัตรูกำลังบุกมาด้านไหน ก็ ก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถรู้ได้ทันท่วงทีครับ แล้วก็ยิงสู้กับศัตรูได้นะครับ อาจจะทำให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ได้เลยนะครับ โดยการสื่อสารกับเพื่อนนะครับ หรือว่าบอกเพื่อนภายในทีม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการที่ผมมาบอกเทคนิคพื้นฐานในการเล่นเกม Area F ทู ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เทคนิคทั้งหมดนะครับที่ผมบอกที่ผมกล่าวไป เป็นเทคนิคที่ผมใช้จริงนะครับในการเล่นเกม Area F ทู เพื่อนๆสามารถนำเทคนิคพวกนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนกดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มไลค์ให้ให้กับผมด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ รอติดตามได้ใน channel นี้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ